2สิ่งที่ห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จในการออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับสรอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Patsorn Channel ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สรอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้สรอยากจะมาแชร์ 2 สิ่งนะคะที่เพื่อนๆห้ามขาดเด็ดขาด ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในการออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆในชีวิตนะคะ ก็มีข้ออะไรบ้างไปฟังกันเลยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือ 1 ออกกำลังกายแบบไร้เป้าหมาย การที่เราออกกำลังกายแบบไม่มี plan ไม่มีแผนการนะคะ มันเหมือนเราแบบ ทำไปเรื่อยๆอะเราวัดผลไม่ได้อะ เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราต้องรู้ว่าพรุ่งนี้เราต้องออกกำลังกายในส่วนไหน วันนี้เราออกอะไรไปบ้าง แล้ววันถัดไปมันควรจะไปเล่นส่วนไหนอะไรประมาณนี้นะคะ คือเราต้องมีแผนนะเราต้องมี list นะว่า อาทิตย์นี้วันนี้พรุ่งนี้เราต้องออกกำลังกายส่วนไหน อย่างเช่นบางคนนะออกกำลังกายเพื่อที่จะไปแบบไปแข่งใช่ไหมคะ หรือบางคนก็จะเป็นนักเพาะกายเนาะเขาก็จะชอบอะไรแบบนี้ ซึ่งการออกกำลังกายหรือการกินหรือไลฟ์สไตล์การกินของเขาก็จะแตกต่างไปจากคนออกกำลังกายอย่างทั่วไปนะคะ อย่างสรเองอ่ะสรไม่ได้จะไปแข่งใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคือสไตล์การออกกำลังกายแล้วก็เทคนิคแล้วก็ตารางสอนนะคะ ก็จะแตกต่างไปจากเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราต้องรู้ว่าเราจะออกกำลังกายไปเพื่ออะไรนะคะ เป้าหมายในการออกกำลังกายของเราคืออะไร เราต้องชัดเจนในจุดนี้นะคะ เราถึงจะไปเขียน list ไปวางแผน ไปทำตารางให้กับตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือต้องรู้ว่าเราจะออกกำลังกายไปเพื่ออะไร เพื่อไปแข่ง หรือเพื่อแบบอยากจะมีสุขภาพที่ดี หรือเพื่อแบบแค่จะแค่หุ่นดี หรืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ ข้อนี้ ข้อ2นะคะ อย่าออกกำลังกายโดยที่เราไม่ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ คือ ฉันไม่สนนะฉันจะออกกำลังกายแบบนี้อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ฉันคิดว่ามันใช่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะทุกคน แรกๆ อย่างสรนะเมื่อ3ปีที่แล้วสรออกกำลังกาย โดยการที่ความรู้ของสรนะเป็นศูนย์เลยนะคะ สรไม่เคยรู้ ไม่เคยเรียน หรือไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการออกกำลังกายดูแลสุขภาพเลยนะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่สรไม่เคยแบบ หยุดทำก็คือการศึกษาหาความรู้สรอ่านเยอะมากๆ สรฟังเขาและก็เอาไปปฏิบัติกับตัวเองนะคะว่า มันใช่ไหมมันโอเคกับเราไหม เพราะว่าบางทีต่อให้เขาแนะนำแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เข้ากับไลฟ์สไตล์เรากับตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สรอยากจะบอกกับเพื่อนๆก็คือ ปีแรกเราเริ่มต้นโดยการไม่รู้เรื่องไม่เก่งไม่โอเคหรือไม่พร้อมหรือจะไม่ perfect มันเป็นเรื่องปกติซึ่งสรก็เริ่มจากจุดนั้นเหมือนกันแต่เมื่อปีที่2ปีที่3นะคะเราต้องรู้แล้วว่าเอ๊ะ เรามีการพัฒนาไหมการออกกำลังกายแต่ละท่าต่างๆอ่ะมันดีขึ้นไหมนะคะเพราะว่าสรเนี่ยเปรียบเทียบกับปีแรกคลิปเก่าๆสรตลอดนะคะ ทุกครั้งที่สรย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วดูคลิปปัจจุบันน่ะมันทำให้สรชัดเจนเลยว่า เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยหยุดการเรียนรู้เพราะเราไม่เคยหยุดการพัฒนาตัวเองมันถึงเห็นความแตกต่างชัดมากๆภาพของวันนี้ คือท่าออกกำลังกายหรือภาพวิดีโอต่างๆในวันนี้นะคะซึ่งเปรียบเทียบกับอดีตมันดีขึ้นมากทุกคนแต่ถ้าสรน่ะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรฉันคิดว่าฉันรู้แล้วฉันคิดว่ามันโอเคแล้วแล้วถ้าสรน่ะไม่เปลี่ยนตัวเองไม่พัฒนาตัวเองอ่ะสรอาจจะอยู่แบบเหมือนเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากๆเหมือนกันนะคะทุกคน ต้องไม่ลืม พัฒนาหรือหาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลานะคะเมื่อได้ข้อมูลใหม่ๆหรือเทคนิคมาใหม่ๆนะคะก็ไปลองปฏิบัติกับตัวเองเลยนะคะจะได้รู้ไปเลยว่า มันเหมาะกับเราประมาณเท่าไหร่บางทีมันอาจจะเหมาะกับเราแค่ประมาณแค่ 30% 50% หรือบางทีมันอาจจะ 100% เลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น2ข้อนี้นะคะที่สรอยากจะฝากเพื่อนๆก็คือ ต้องไม่พลาดนะคะใครที่ออกกำลังกายแบบไม่มีเป้าหมายนะคะใครที่ออกกำลังกายแบบ ไม่ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเลยนะคะให้ไปแก้นะคะถ้าอยากประสบความสำเร็จในการออกกำลังกายแบบถาวรนะคะทุกคนก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ